Yo, listen up. ไม่ได้มาเล่นเลยนะคะคนดีถ้าหนูตัดสินใจแล้วเนี่ยพี่เตรียมตัวไว้เลย Yeah. Oh yeah. เริ่มจากสตาร์แกล้งส่งยิ้มไปเป็นระยะ พี่อย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งร้องว่าอุ้ยตายวะหนูไม่ใช่สายรุกแบบลุกเลยลุกโลนแต่ถ้าได้เป้าหมายแล้วหนูจะทำให้พี่นั้นลืมทุกคนเช็คโปรไฟล์พี่มาดี no fake no lie เห็นนิ่งๆแบบนี้แต่ข้างในน่ะ so high ถ้าหนูเปิดโหมดคลั่งรักพี่จะรับไหวไหมจากเสือที่ว่าร้ายจะกลายเป็นแม่ได้ยังไงได้รู้กันพี่น่ะน่ารักจนใจมันเริ่มจะสั่น ไอ้คำว่าพี่น้องหนูขอโยนทิ้งไปและกัน ไม่ได้กดดัน แค่บอกให้พี่เตรียมใจเพราะถ้าหนูเดินหน้าแล้วไม่มีคำว่าถอยไปไหน เมื่อหนูจะรักพี่ตีต้องระวังตัวเมื่อหนูจะรักพี่พี่ต้องระวังตัว อย่าเพิ่งทำหน้ามึนอย่าเพิ่งทำเป็นกลัวจะเอาใจไปเสิร์ฟถึงที่จะดูแลพี่อย่างดีโลกทั้งใบของพี่จะมีแค่หนูคนเดียวนี่ baby believe me เมื่อหนูจะรักพี่เตรียมรับแรงกระแทกความรักที่หนูให้ไปมันจะไม่เหมือนไรได้แคลกล็อกหัวใจเอาไว้ให้ดีเพราะหนูจะบุกเข้าไปถ้าหนูจะรักพี่แล้วพี่นี่ไม่พ้นเราเข้าใจไหมหนูจะเข้าไปอยู่ใน story อยู่ในทุกต้อง notification พี่ไม่ต้องไปมองหาใคร no more complication จะคอยเช็ค rating เธอจะส่งสติกเกอร์บอกฝันดีพี่ไปไหนหนูก็จะไปด้วยมือเป็นเงาตามตัวทุกทีไม่สนหรอกว่าพี่จะเคยเจอใครที่ไหนมาปัจจุบันอยู่ตรงนี้มองที่หนูสิคะพี่ค่ะความน่ารักของหนูมันทำงานแบบ overtime ถ้าพี่ตกลงปลองใจทุกอย่างมันจะ so fine ไม่ได้มาหลอกให้รักแล้วจากไป แต่จะมาทำให้รักจมไปไหนไม่ได้ พร้อมหรือยังคะกับ damage ที่หนูจะส่งให้ เมื่อหนูจะรักพี่ พี่ต้องระวังตัว อย่าเพิ่งทำหน้ามึนอย่าเพิ่งทำเป็นกลัว จะเอาใจไปเสิร์ฟถึงที่จะดูแลพี่อย่างดีโลกทั้งใบของพี่จะมีแค่หนูคนเดียวในพี่ทะเลมีเมื่อหนูจะรักพี่เพียงรับแรงกระแทกความรักที่หนูให้ไปมันใจไม่มันไล่ได้ไกลโลกคนไทยเอาไว้ให้ดีเพราะหนูจะบุกเข้าไปทุนหนูจะรักพี่แล้วพี่นี่ไม่พ้นเข้าใจไหม เตรียมเอาไว้นะครับพี่ เพราะหนูเริ่มเดินเกมแล้ว Checkmate. Yeah, checkmate.